มาแล้วครับ หุ้น EOSE บอกเลยว่าเป็นหุ้นพลังงานที่แบบร้อนแรงที่สุดตัวหนึ่งในตลาดตอนนี้เลยก็ว่าได้ คำถามใหญ่เลยนะครับคือ มันจะกลายเป็นจรวดพุ่งไปดวงจันทร์หรือว่าจะดิ่งลงเหวลึกกันแน่ เอาละมาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอ้โห ดูนี่สิครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ราคาหุ้น EOS มันพุ่งขึ้นไปแล้วหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด หลายร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการวิ่งขึ้นที่แบบว่าแรงสุดๆ ฉุดไม่อยู่จริง ๆ ทีนี้คำถามก็คือ อะไรล่ะครับ ที่มันอยู่เบื้องหลัง อะไรที่มันดันให้หุ้นตัวนี้วิ่งแรงได้ขนาดนี้ มันมีอะไรดีซ่อนอยู่ข้างในกันแน่ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า EOSE เนี่ยเขาจัดอยู่ในกลุ่มหุ้นสายซิ่งนะคะผม คือมันจะผันผวนสูงมาก เสี่ยงก็สูงปรี๊ด เหมาะกับคนที่ใจถึงจริง ๆ เป็นสายเก็งกำไรที่รับความเสี่ยงได้ แต่แน่นอนครับ high risk high return โอเค เรามาดูกันที่แก่นของเรื่องเลยดีกว่าว่าทำไมหุ้นตัวนี้ถึงเป็นที่จับตามองขนาดนี้ มันคือเรื่องของเทคโนโลยีและ story ที่น่าทึ่งมากๆ ซึ่งเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลยล่ะครับ นี่แหละครับ หัวใจของ EOSE เลย พวกเขาทำแบตเตอรี่ที่ใช้สังกะสีเป็นหลักสำหรับกักเก็บพลังงานได้นานๆ ข้อดีของมันคืออะไร คือมันปลอดภัยกว่า แล้วก็ใช้วัตถุดิบในอเมริกาทั้งหมดเลย ไม่เหมือนลิเธียมไอออนที่ต้องนำเข้า แถมยังได้ลมส่งท้ายหนุนเต็มๆ จากนโยบายพลังงานสะอาดของรัฐบาลอีกต่างหาก แล้วอนาคตล่ะ จะสดใสแค่ไหน ดูตัวเลขนี้ครับ 644.4 ล้านดอลลาร์ นี่คือยอดสั่งซื้อที่รอคิวส่งมอบอยู่ หรือที่เรียกว่า backlog นะครับ เป็นหลักฐานที่จับต้องได้เลยว่า ของเขาเป็นที่ต้องการในตลาดอย่างมหาศาลจริง ๆ แต่เดี๋ยวครับเดี๋ยว หลังจากที่เรานั่งรถไฟเหาะขึ้นไปจุดสูงสุดกันแล้วเนี่ย มันถึงเวลาที่เราต้องดิ่งลงมาดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญบ้าง ซึ่งก็คืองบการเงิน ที่บอกได้คำเดียวว่าเห็นแล้วอาจจะขนลุกเลยก็ได้ ดูเหมือนจะดีนะครับ ในไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเนี่ย EOSE ทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะ 30.5 ล้านดอลลาร์ โห เติบโตแบบก้าวกระโดดสุดๆ ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่มันมีคำว่าแต่ตัวเบ้อเริ่มรออยู่เลยครับ แล้วก็บูม นี่เลยครับ ขาดทุนสุทธิในไตรมาสเดียวกัน 641.4 ล้านดอลลาร์ ใช่ครับ ขาดทุนมหาศาลขนาดนี้ คือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นักลงทุนนี่ช็อกตาตั้งกันเป็นแถวเลย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นครับ เพราะการขาดทุนส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่การขาดทุนจากเงินสดจริง ๆ นะครับ กว่า 572 ล้านดอลลาร์ มันมาจากการปรับมูลค่าทางบัญชี หรือ non-cash adjustments พูดง่ายๆก็คือ พอราคาหุ้นมันพุ่งสูงขึ้นมากๆ เนี่ย มันไปกระทบมูลค่าของหุ้นกู้แปลงสภาพทำให้บริษัทต้องบันทึกเป็นขาดทุนทางบัญชีไป ทั้งๆที่ไม่มีเงินสดไหลออกจากบริษัทจริง ๆ เลย และนี่คืออีกหนึ่งความเสี่ยงสำคัญที่นักลงทุนสายซิ่งต้องรู้และเข้าใจให้ดีเลย นั่นก็คือกับดัก Dilution ครับ หรือการที่มูลค่าหุ้นของเรามันถูกทำให้เจือจางลงนั่นเอง Stock Dilution มันคืออะไร อธิบายง่าย ๆ นะคะ ลองนึกภาพว่าบริษัทคือเค้กหนึ่งก้อน การ Dilution ก็เหมือนกับการที่บริษัทเนี่ยไปตัดแบ่งเค้กออกมาเพิ่มอีกหลายชิ้นเลย ผลก็คือเค้กชิ้นเดิมในมือเรามันก็เล็กลง สัดส่วนความเป็นเจ้าของของเราก็น้อยลงไปด้วย แล้ว EOSE ทำยังไง ก็คือเขาต้องการเงินไปขยายธุรกิจใช่ไหมครับ เขาก็เลยขายหุ้นใหม่ออกมาเลย 35.9 ล้านหุ้น ยังไม่พอ ยังออกหุ้นกู้แปลงสภาพอีก 600 ล้านดอลลาร์ ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันอาจจะถูกแปลงเป็นหุ้นได้อีกเกือบ 37 ล้านหุ้น ผลที่ตามมาก็คือ จากจำนวนหุ้นในปัจจุบันเนี่ย มันมีโอกาสเพิ่มขึ้นไปได้อีกถึง 11-18%ในอนาคตเลยนะครับ นี่คือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลย เอาล่ะ พอรู้ทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่มันมหาศาลขนาดนี้แล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะวางกลยุทธ์กับหุ้นตัวนี้ยังไงดีล่ะ นี่คือภาพรวมที่นักวิเคราะห์มองนะครับ ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีสุดๆ ราคาอาจพุ่งไปถึง 22 ดอลลาร์ได้เลย แต่ถ้าเกิดผิดแผนขึ้นมา ก็อาจจะร่วงลงไปเหลือ 6 ดอลลาร์ได้เหมือนกัน จะเห็นว่าช่วงราคามันกว้างมาก ซึ่งสะท้อนความไม่แน่นอนที่สูงลิ่วของหุ้นตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ หุ้นตัวนี้เหมาะกับใครกันแน่ ถ้าเป็นสายซิ่ง รับความเสี่ยงได้สูงมากๆ เชื่อใน story ระยะยาว แล้วก็ทนเห็นพอร์ตเหวี่ยงขึ้นลง 30-50%ได้แบบชิวๆ EOS อาจจะใช่ แต่ถ้าเป็นสายที่เน้นรักษาเงินต้น หรือว่าในพอร์ตมีหุ้นเสี่ยงเยอะอยู่แล้ว อันนี้ควรจะถอยห่างเลยครับ และนี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดนะครับ คือให้เรามอง EOSE เหมือนกับว่าเรากำลังลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพที่เพิ่งเข้าตลาดหุ้น แล้วก็ควรจะจัดสัดส่วนในพอร์ตเอาไว้แค่นิดเดียวพอครับ แค่ 0.5%ถึง 2%เท่านั้น เพื่อจำกัดความเสี่ยงของเรา สรุปแล้ว EOSE จะเป็นจรวดหรือเหวคำตอบสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะขึ้นอยู่กับคำถามเดียวเลยครับว่า บริษัทจะโตทัน โตเร็วกว่าการเพิ่มจำนวนหุ้นของตัวเองได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันแบบไม่กระพริบเลยครับ และแน่นอนถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์หุ้นเด็ดๆ เจาะลึกและตื่นเต้นแบบนี้อีก ติดตามกันไว้เลยนะครับกับ Sep Khao Kon Trade Hoon America อย่าลืมครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาด แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ